นี้จะวิเคราะห์ใบหน้าก่อนนะคะ ในหาใบหน้าก็คือไม่ได้เยอะมากนะคะ ในส่วนที่สามารถปรับได้คือ หนึ่ง คือร่องแก้มนะคะ อันที่ สอง คือการที่ความหย่อนคล้อยของบริเวณกระเปาะแก้มเล็กน้อยนะคะ ในส่วนนี้เราสามารถทำ lifting ขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของการใช้ filler นั้นเราจะใช้เทคนิค fillerlift ค่ะ fillerlift เนี่ยจะทำในส่วน mid face กับ lower face นะคะ ลองหันหน้าด้านนี้นิดนึงค่ะ ในส่วนของ mid face ตรงนี้จริงๆ ก็มีแก้มส้มอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ถ้าจะเก็บขึ้นก็เก็บเพียงเล็กน้อยค่ะ อาจจะใช้การ lifting บริเวณหน้าแก้ม แล้วก็ตรงบริเวณ zygomatic arch ตรงนี้เล็กน้อยค่ะ โดยโดย skip จุดที่เป็น bony prominence ตรงบริเวณ zygoma ไป เนื่องจากว่าอาจจะทำให้โหนกดูสูงขึ้นได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งคือ lower face นะคะ lower face เนี่ยมีความหย่อนคล้อยเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สามารถปรับได้คือการทำให้ jawline ชัดเจน ซึ่ง jawline ที่จะชัดเจนเนี่ยต้องอต้องทำให้เป็นแนวเดียวกับคางนะคะ แล้วก็ lifting บริเวณใบหน้าตรงนี้ขึ้นไปนะคะ และข้อดีของการ lifting อีกจุดหนึ่งเลยคือบริเวณ marionette line หรือว่าร่องน้ำหมากเนี่ยค่ะ ก็จะค่อนข้างฟื้นฟูเต็มขึ้น และทำให้ดูหน้าเด็กขึ้นด้วยนะคะ